สวัสดีค่ะพบกับเราอีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับ
กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงโหราศาสตร์น่ารู้ในเรื่องสีกระเป๋าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้ก็ทำให้ตามคำเรียกร้องเลย
ค่ะ สีกระเป๋า
สำหรับปี สองห้าหกหก
อืม
นะมีหลายคนส่งเรื่องเข้ามามากมายว่าอยากรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้นะใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆนะ
อืม อืม
มีตัวเลขธนบัตรขวัญถุงประจำปี
ค่ะ
สองห้าหกหก มีสีกระเป๋ารวยเรียกทรัพย์ประจำปี
ค่ะ
สองห้าหกหก
ค่ะ
แล้วก็ยังมีธนาคารที่เราต้องใช้ด้วย
โอ้อันนี้สำคัญ
ประจำปี สองห้าหกหก เออมันมันให้ใช้ให้มันถูกโฉลก
อืมค่ะ
นะแล้วชุดซีรีส์ดวงประจำปี สองห้าหกหก เนี่ยอาจารย์มี แปด คลิปนะ แปด หัวเรื่องเลย เดี๋ยวถ้าไปติดตามกันดูแล้วกันนะเออไปติดตามกันดูให้ดี
ค่ะ อืม บางคนบอกว่ากระเป๋าใช้อะไรก็ได้ จริงๆมันใช้ได้หมดแหละแต่ว่าถ้าเกิดมีคนชี้แนะเราว่าปีหน้าเนี่ยเราใช้กระเป๋าไหนดีถูกโฉลกกับเราที่สุด
อืม อืม เออ นี่แหละ
อันเนี้ยเราก็มีไว้หลายๆใบก็หยิบใบนั้นมาใช้ก่อนอะไรอย่างนี้
เออหยิบมาใช้
สีอื่นที่ไม่ถูกโฉลกก็เก็บไว้ก่อนไว้ใช้ปีหน้า
อันนี้อาจารย์จะเน้นเน้นให้เงินเข้านะสีเนี้ยจะเป็นที่ทำให้ถูกโฉลกกับการ
เออ อืม
หาได้ซึ่งทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการงานนะเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะจะไม่ใช่ไม่ใช่ดูแบบว่าบริวารอายุเดชสีธรรมดานะ
อ่าค่ะ
อันนี้จะดูไปอีกแบบหนึ่งนะ advance ขึ้นไปอีกนะแล้วที่สำคัญก็คือลัคนากับราศีอาจารย์ย้ำอย่างนี้เพราะว่า
ค่ะ ย้ำก่อน
สิ่งที่อาจารย์ดูให้จะดูด้วยลัคนา
ค่ะ
นะดูด้วยลัคนานะคำว่าลัคนากับราศีคนถามกันเยอะมันแตกต่างกันยังไงอาจารย์ก็จะอธิบายอย่างนี้คำว่าลัคนาเนี่ยนะครับจะใช้เวลาตกฟากด้วยคือใช้วันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดใช้ห้าเรื่อง
อืม ค่ะใช่ค่ะ
มันจะมีความแม่นยำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
แต่ถ้าใช้แค่ราศีเนี่ยนะเขาจะใช้แค่เดือนเกิด
อืม
นะอย่างสิบห้าพฤษภาถึงสิบหกมิถุนาเป็นราศีพฤษภ
ค่ะ
อาจารย์เกิดสามสิบเอ็ดพฤษภาก็คือราศีพฤษภ
ค่ะ
แต่ยังแค่สีกระเป๋าเนี่ยนะราศีพฤษภมันก็ไม่ตรงกับพอผูกลัคนาเป็นกันก็คนละเรื่องแล้ว
อ่ะ ถ้า ถ้าเขาเกิดเป็นเมษเนาะ
เออมันคนละเรื่องแล้วเนี่ย
แล้วพอผูกลัคนาเอาเป็นกัน
เออเนี่ยมันมันคนละเรื่องเลย
สีไม่ตรงแล้วนะคะ
สีคนละสีแล้วเห็นไหม
อืม
ฉะนั้นเราก็ต้องอาศัยลัคนาเป็นหลักนะครับอาจารย์ใช้ลัคนาเป็นหลักใครไม่รู้ลัคนาตัวเองพิมพ์วันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดใต้คลิปเดี๋ยวดูให้
อืม ค่ะ อ่า
ว่าตกลงเป็นลัคนาอะไร
แล้วที่สำคัญเวลาผูกเวลาต้องเป๊ะนะคะ
นะ
นาทีต้องใส่นาทีให้เราด้วยนะ เพราะว่าห่างกันแค่ครึ่งชั่วโมงหรือสิบห้านาทีหรือหนึ่งชั่วโมงลัคนาเปลี่ยนได้เพราะเราไม่รู้มันอยู่ช่วงปลายองศาหรือเปล่านะคะเออ
เออลัคนาเปลี่ยนเลยนะแล้วใครอยากให้ชีวิตปังๆในปีสองห้าหกอาจารย์มีพิธีสืบชะตาใหญ่
ค่ะ อืม
ลอยเคราะห์อย่างนี้เลยนะใครที่สนใจอยากจะมาร่วมพิธีนะติดต่อด่วนเลยนะ
ลอยเคราะห์เลยนะค่ะ อืม
ไลน์ แอด โอเพ่นดาวหรือ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ นะครับ
เดี๋ยวรอบนี้ท่านใดที่ไปร่วมพิธีกับเรานะ จะมีเคล็ดลับอีกสำหรับคนที่ได้เบอร์
อืม
เบอร์ไปแล้วนะ
เบอร์สีตัวเลขเลขธนบัตร
ใช่ตัวเลขแล้วครบแล้วนะ
สีกระเป๋าธนาคารเออเออเออ
เดี๋ยวจะมีวิธีให้สำหรับคนที่ไปในลอยเคราะห์รอบนี้ ให้ใช้ตัวนี้ลอยไปด้วยนะคะ
เออให้ทำให้ทำ
ขอเรียนเชิญทุกท่าน ร่วมเดินทางทำพิธีสวดมนต์คาถา สืบชะตาใหญ่ณมหาเสน่ห์รวยเรียกทรัพย์ ต้อนรับศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ แปด และ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมสุวรรณาริเวอร์ไซด์รีสอร์ท จังหวัดชัยนาท อาจารย์จะทำพิธี สาม พิธีสืบชะตาใหญ่ พิธีสวดตัดเคราะห์ตัดปี สืบชะตาตามจันทรคติ พิธีสวดรับแสงพลังพุทธานุภาพ พิธีลอยเคราะห์ขอขมากรรม รับจำนวนจำกัด สามสิบ ท่านเท่านั้น ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท Open Down หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
อ้าว
เออนะคะ
มาดูกันเลย สีกระเป๋ารวยเรียกทรัพย์แต่ละลัคนานะครับ
อืม
ลัคนาเมษเมษนะ
ค่ะ
อาจารย์แบ่งไว้เหมือนเดิม ก่อนเมษาสองห้าหกหกกับหลังเมษาสองห้าหก ลัคนาเมษต้องใช้กระเป๋าสีน้ำตาลไหม
ก่อนนะคะก่อน
เออน้ำตาลไหมหรือสีขาวใช้ได้ทั้งสองสี นะสีน้ำตาลไหมหรือสีขาวนะ
อืม
แล้วพอหลังเมษาไปก็ยังใช้สีเดิมได้นี่ลัคนาเมษเขาใช้สีน้ำตาลไหมกับสีขาวได้
ได้ ได้สองสี
อ่าไปซื้อมาใช้ด่วนเลยนะรวยเรียกทรัพย์เลยนี่เอออันนี้รวยเรียกทรัพย์เลยนะ
ค่ะ ก่อนและหลัง ค่ะ
อ้าวต่อไปลัคนาพฤษภ นะพฤษภนะนี่อันนี้ราศีพฤษภลัคนาพิจิกนะต้องรอรอดูลัคนานะ
อืม
พฤษภ ก่อนเมษาสองห้าหก ให้ใช้สีเขียวตองอ่อน
สีเขียวตองอ่อนให้ลึกให้ถึงใบตองใช่ไหมอาจารย์
เออ อ่า
อ่อนๆอ่า
สีตองอ่อนนะ พอหลังเมษาสองห้าหกให้ใช้สีเหลือง
อืม
เออนี่นะจำให้ดีนะ
ค่ะ
อย่าไปใช้สลับเพราะอันนี้เน้นเรียกทรัพย์เน้นโชคลาภความสำเร็จด้านการเงิน
ค่ะ
นะ เมถุน เมถุนนะอันนี้ใช้ได้ยาวไปถึงปีหน้าเลย
อ่ะ สีเดียวเลย
เออสีเดียวเลยเหมือนกัน
ค่ะ
น้ำตาลไหมนะเมถุนนะใช้น้ำตาลไหมก่อนยี่สิบเอ็ดเมษายนสองห้าหกหรือหลังเมษายนสองห้าหกใช้ได้หมดเลยใช้น้ำตาลไหมนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ต่อไป ลัคนากรกฎ
ค่ะ
นะกรกฎนะ ก่อนยี่สิบเอ็ดเมษายนสองห้าหกให้ใช้สีฟ้าคราม
อืม
หรือสีขาว ฟ้าครามหรือขาวนะครับ อ่าพอหลังยี่สิบเอ็ดเมษายนสองห้าหกหกคราวนี้ใช้ได้สามสีเลยกรกฎเนี่ย ฟ้าคราม ม่วงฟ้าและขาว เห็นไหม อ้าว ต่อไปลัคนาสิงห์ฟังให้ดีนะพี่นิดหน่อยชาวสิงห์ ก่อนยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันหกให้ใช้ เขียวตองอ่อน
ตอนนี้พี่นิดหน่อยต้องใช้เขียวตองอ่อน
ต้องไปเปลี่ยนเลยนะเขียวตองอ่อนหรือสีขาว
นะคะ ค่ะ ค่ะ
เออ แล้วพอหลังยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันหกนะก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน เป็นสีน้ำตาลไหมสีชมพูอ่อนหรือสีขาวนี่นะ
แล้วก็ ค่ะ ตอนนี้เขาใช้เป็นสีน้ำเงินอยู่
เออถ้าพี่นิดหน่อยใช้สีน้ำเงิน
เอาลองทักลองไปดูซิ
มันไม่เข้าหลักเกณฑ์
ไปลองดูว่าที่บ้านมีไหมสีเขียวตองอ่อนหรือว่าสีขาวนะคะเอาลองเปรียบเทียบดูบางคนใช้เป็นสีน้ำเงินอยู่แล้วอย่างพี่นิดหน่อยเงี้ยเออ
เออ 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 สีน้ำเงินไม่ดีนะเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนลองดูนะคะ
ถ้าต้องการเรียกทรัพย์อันนี้เราเน้นเรียกทรัพย์นะเออ
อืม
ต่อไปลัคนากันนะครับชาวลัคนากันนะ ก่อนยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันหก
ค่ะ
สีส้ม สีเหลืองสีฟ้าคราม นี่คือก่อนนะ
ค่ะ
เออ พอหลังยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันหก ใช้สีฟ้าครามและสีเหลือง
ก็คือไม่มีส้มนะคะ
ไม่มีส้มตัดทิ้ง นะอาจารย์ก็ผิดอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนเลย
อาจารย์ใช้สีน้ำตาลไหม
เอออาจารย์ใช้สีน้ำตาลไหมอยู่เนี่ย
ค่ะเดี๋ยวไปหาถุงผ้าให้เดี๋ยวเปลี่ยนบ่อยไง
ต้องไปเปลี่ยน เออต้องเปลี่ยนทันทีเออ
ค่ะ
ผ่าดวงแก้เคราะห์ขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวร ใครมีชีวิตติดขัดไม่สมปรารถนา รอคอย ผิดหวัง อึดอัด ต้องการความสำเร็จเร่งด่วน ติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ที่ ไลน์ แอท Open Down หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ต่อไปลัคนาตุล
ค่ะ
ตุลนะก่อนยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันหก ใช้สีเหลือง ใช้สีเหลืองนะ
ค่ะ
พอหลังเมษาสั่งยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันหก
อืม
ใช้ เหลืองหรือชมพูอ่อน นี่เหลืองหรือชมพูอ่อน
อืม
โอเคไหม
สีเดิมก็ยังใช้ได้อยู่นะ
อ่าสีเดิมใช้ได้เดียว
เฉพาะตุลนะคะ
ก็เพิ่มชมพู
มีบางลัคนาไม่ต้องเปลี่ยนเลยก็มีนะคะแต่ถ้าท่านใดที่เปลี่ยนเยอะหน่อยก็คือบางบางคนมันจะมีตัวกระเป๋าใบโปรดอ่ะ
เออ อ้าว มีด้วยเหรอ
มี
อาจารย์มีใบเดียว
สำหรับสำหรับผู้หญิงเนี่ยจะมีกระเป๋าใบโปรดนะเออ
เออ เอา ต่อไปนะครับลัคนาพิจิกนะครับชาวลัคนาพิจิกเนี่ยนะก่อนยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันหก
ค่ะ
ให้ไปหาน้ำตาลไหม
อืม
ส้ม แดงหรือขาว
วันนี้เลือกตัวเลือกเยอะได้เยอะเลย
ได้ตั้งสี่เออได้ตัวเลือกเยอะเลย
นะคะ
ได้สี่ตัวเลือกเลย
ค่ะ
นะพิจิกนะแล้วพอหลังยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันหก
อืม
ม่วงแดง แดงและก็ขาว
อืม
อ่านี่นะ ต่อไปธนูอ่าพี่หน่อยเราต้องไปเปลี่ยนเลย ก่อนยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันหกนะ
มีอยู่ตอนนี้ใช้แดง
แดงเขียวตองอ่อนฟ้าคาม
อืม
เออแดงมันต้องเป็นแดงสดเลยนะ
แดงแดง
อย่าเอาไปผสมเห็นของพี่หน่อยมันมันมัน
แดงเลือดนกไหม ไม่มีผม
มันผสมสี
อ่าผสมน้ำตาล
เออมันผสมอะไรเข้ามาเนี่ยนะ
ค่ะ
แดง เขียวตองอ่อนฟ้าครามอันนี้ก่อนนะก่อนยี่สิบเอ็ดเมษายน
อืม ค่ะค่ะ
พอหลังยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันหกให้ใช้แดงหรือฟ้าคราม
เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ
เอออันนี้มันจะดี
แดงก็แดงล้วน
นะ
หรือไม่ถ้าเราจะผสมนะ
ใบกระเป๋าผ้าที่หิ้วๆอ่ะใช้ได้อยู่นะเนี่ย
ฟ้าคราม
เออเนี่ยเนี่ยอันนี้ใช้ได้
อันนี้ฟ้าครามอันนี้กูชอบมากใบนี้
เออไปเปลี่ยน
จริงๆมีประมาณ
ไปเปลี่ยนกระเป๋าเล็กอ่ะกระเป๋าเล็กให้เป็นสีแดง
กับ เอ่อชอบกระเป๋าผ้ามากนะคะ
เออไปเปลี่ยนไปเปลี่ยน
มีหลายสีมากเลยชอบมากเลยนะคะ
เอออ้าว
เนี่ยฟ้าครามใช้ได้เลย
ต่อไปชาวลัคนามังกรนะมังกรนะครับ
ค่ะ
อู้ได้เยอะเหมือนกันมังกรนะได้สี่สีเลยก่อนยี่สิบเอ็ดเมษายนสองห้าหก
อืม
หนึ่งคือน้ำตาลไหม สองชมพูอ่อน
ค่ะ
สามฟ้าครามสี่ขาว
อืม
นี่ได้ทั้งสี่สี
เลือกได้เลยตามใจชอบ
นะ เออ แล้วหลังยี่สิบเอ็ดเมษายนสองห้าหกเหมือนเดิมเลยไม่ต้องเปลี่ยน น้ำตาลไหมชมพูอ่อนฟ้าขาวแล้วก็ขาวเออเจ๋ง
ใช้ได้ทั้งปีของปีหกหกใช้ได้หมดเลย
เออ มีมีมังกรมีเมษ นะแล้วก็เมถุนเนี่ยที่ไม่ต้องเปลี่ยนเลย
อาจารย์สลับวันได้ไหมสมมุติว่าบางคนน่ะมีอยู่แล้วไม่ต้องไปซื้อใหม่อย่างเงี้ยอย่างน้องอุ้มเนี่ยเขามีชมพูเยอะ
ดีเอาทุกสีเลย
วันนี้วันจันทร์ใช้น้ำตาลไหมเอาบางบางบางคนบางคนเปลี่ยนกระเป๋าบ่อยมากนะมีหลายใบ
เออเอาทุกสีเลย เออไปเอาเอามาทุกสีเลยมันจะได้ใช้เยอะๆ
เออ
เออเด็ดไหม
ค่ะ
เอาต่อไปลัคนากุมนะชาวลัคนากุม ก่อนยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันหกนะถ้าถ้าต้องการเรียกทรัพย์ แดงเหลืองขาว เนี่ยยังมีเวลานะนี่นี่เดือนอะไรพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาได้อีกตั้งห้าเดือน
อืม ธันวาละ
ห้าเดือนเผื่อถูกรางวัลที่หนึ่งเออนะกุมนะแดงเหลืองขาวนะ
ค่ะ
พอหลังยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันหก
อืม
แดงเหลืองขาวแล้วก็ชมพูอ่อนอันนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะอันนี้สบายไม่ต้องเปลี่ยนนะ
ค่ะ
อ้าว ต่อไปมีน
ค่ะ
นะมีนชาวลัคนามีนนะ อ้าว ก่อนยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันหกแดงเหลืองเขียวต้องอ่อน
อืม
อ่าแล้วพอหลังยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันหกก็แดงเหลืองเขียวต้องอ่อนเหมือนเดิมไม่ต้องเปลี่ยน
ค่ะ อืม
นะอันนี้ก็ครบถ้วนทุกลัคนานะท่านก็ลองไปหา ปรับใช้กันดูนะปรับเปลี่ยนปรับใช้นะเพราะว่าถ้าเราทำให้มัน
ค่ะ
ถูกหลักตามโหราศาสตร์แล้ว
ลองดูค่ะเพราะว่า
มันก็มีโอกาสเป็นกำลังใจสบายอกสบายใจ
ถ้าถ้าเรามีกระเป๋าหลายใบนะคะลองเปลี่ยนดูนะคะ
อืม
สักเดือนหนึ่งก็ได้อะ
อืม
ไม่ต้องถ้าบางคนมีเยอะไม่ต้องไปซื้อใหม่
อืม
ต่อสมมติว่าบางคนตอนนี้ใช้สีแดงอยู่ใช่ปะถ้าจะบอกว่าสีเขียวต้องอ่อนเอาเรามีอยู่แล้วนี่เปลี่ยนใหม่ก่อนเอ่อเติมไปเติมเข้าไปก็ได้ให้มันเป็นมีในติดในกระเป๋าเราอะไรเงี้ยนะคะกระเป๋าเนี่ยบางคนถามมาว่า
เออ อ่า เติมไง เติม อืม
สีกระเป๋าเรียกทรัพย์ของอาจารย์เฉพาะกระเป๋าใส่ตังค์หรือว่ากระเป๋าสะพาย
อะไรที่เอามาใช้เนี่ย
อ๋อที่เราใช้ทุกวัน
เพราะกระเป๋ามันก็ต้องเอาไป ใส่ตังค์อยู่แล้วนะอืม
อืม ค่ะ
ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับอย่าลืมมากดปุ่มติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้วและกดรูปกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเวลาอาจารย์ลงข้อมูลอะไรลงคลิปอะไรท่านจะได้รับชมได้ทันทีนะครับและก็อย่าลืมไปติดตามช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook เปิดดาวรู้ทันดวง เพจ Facebook อาจารย์กฤษณะภูสิริอุดม TikTok ก็อาจารย์กฤษณะภูสิริอุดมเช่นกันนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วย ใครอยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับ ใต้คลิปนี้จะมีลิงก์เอาไว้ที่เขียนว่าพูดคุยกับอาจารย์เนี่ยนะครับ จะมีเป็นลิงก์ท่านกดที่ลิงก์เข้ากลุ่มได้เลยนะครับ อันนี้เป็นกลุ่ม Open Chat คุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะท่านเข้ามาพูดคุยกัน ติดต่อสื่อสารกันนะครับ รับข่าวสารต่างๆจากทางอาจารย์นะครับ แต่ไม่มาถามดวงนะ อาจารย์ไม่ได้มาดูดวงให้ในกลุ่มนะครับ อาจารย์จะมาพูดคุยปรึกษานะ เรื่องการปฏิบัติโครงการบุญต่างๆ เราคุยกันได้นะครับ ส่วนใครสนใจเรื่องธรรมะปฏิบัติ หรือเสียงสวดมนต์ต่างๆนะครับ ก็มีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพ ก็อย่าลืมไปกดติดตามกัน กดปุ่มคำว่าติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะครับ จะได้รับข่าวสารกันครบถ้วนนะครับ ส่วนใครที่ชอบคุยกันสดๆนะครับ อาจารย์มีไลฟ์สดนะ ทุกวันพฤหัส สองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องเล่าโลกทิพย์ต่างๆนะครับ ธรรมะปฏิบัติสอบอารมณ์กัน ใครอยากจะปฏิบัติหรือใครอยากถามอะไรมาพูดคุยกันสดๆได้ทุกวันพฤหัส สองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับ ส่วนวันศุกร์เนี่ย สี่โมงถึงหกโมงเย็นจะเป็นเรื่องโหราศาสตร์น่ารู้ดวงประจำสัปดาห์มาพูดคุยกันนะครับ สนุกสนานได้เลย หรือวันเสาร์นะครับ สิบโมงถึงเที่ยง ใครมาคุยกันสดๆ วันเสาร์ก็จะมีดูดวงฟรีกันให้ด้วย ท่านก็มาลงทะเบียนกันไว้นะ ส่งวันเดือนปีเกิดแล้วก็มานั่งสนทนากันสดๆนะครับ ใครที่สนใจที่อยากจะคุยกันสดๆ ก็มาติดตามที่ไลฟ์กันได้นะครับ